สวัสดีครับ วันนี้บังจะมาแนะนำเรื่องอุปกรณ์ที่เราทุกคนต้องใช้กัน และช่างทั่วๆไปก็ใช้กัน การทำอาชีพรองเท้า เรื่องอุปกรณ์ เราก็ต้องแม่นและก็ต้องเข้าใจ และการซื้อการใช้วัตถุดิบ ก็ต้องแม่นยำ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการสั่งซื้อ อุปกรณ์จำพวกรองเท้ามันก็มีวางขายกันอยู่ทั่วไป แต่เราต้องหา ร้าน หรือ ตัวแทนจำหน่ายที่เราสามารถเชื่อถือได้ไว้ใจได้ เพราะอาชีพรองเท้ามันไม่เท่าแต่เราจะเก่งเรื่องรองเท้า เราต้องเข้าใจเรื่องอุปกรณ์ที่จะเอามาใช้ควบคู่กับรองเท้า เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็น บังทำอาชีพรองเท้ามา และตกผลึกในการทำและคิดค้นและใช้งานแต่ละชิ้นงาน พอจะเข้าใจในการเอาไป adapt apply หรือปฏิปต่อกับชิ้นงานได้ ก็พอจะมีแนวทางที่จะแนะนำและปรึกษาได้ ผมทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อจะให้อาชีพนี้ อาชีพทำรองเท้า ได้อยู่คู่กับคนไทยไปตลอด และให้อาชีพรองเท้า เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความภาคภูมิใจ ผมคนหนึ่งที่รักในอาชีพรองเท้า ผมเลยอยากจะให้แบ่งปัน แนะนำให้กับทุกๆคน ผมขอบคุณที่ทุกๆคน โทรมาปรึกษา ผมดีใจที่ผมมีประโยชน์กับทุกๆคน ผมจึงอยากให้ทุกๆคนที่ติดตามผม ไปในทิศทางที่ถูกต้อง โดยไม่เสียเวลา เพราะเดี๋ยวนี้ อาชีพรองเท้าเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง แค่เรามีช่องทาง มีคนที่สำเร็จ เราก็สามารถเรียนรู้จากเขาได้ โดยที่เราจะไม่ต้องเสียเวลา เพราะยุคนี้มันเป็นยุคของออนไลน์ ทุกคนสามารถหาความรู้ได้ จากหลายๆแหล่ง แต่ผม ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะ ผมอยากให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ของผม สามารถ เดินไปในเส้นทางของอาชีพรองเท้า ได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณครับ แบรนด์บัง